พี่
ฮะ
เราปลูกข้าวพันธุ์นี้มาสองสามรอบแล้ว ปลูกก็ยากไม่ทนโรคกินก็ไม่อร่อย ผลผลิตก็ได้น้อยเนี่ย
แล้วมันจะมีพันธุ์ข้าวอะไรที่ดีกว่านี้ไหมเนี่ย
ลองข้าวพันธุ์นี้ดูสิคะ ข้าวกอขอสี่สิบสาม
ข้าวกอขอสี่สิบสาม
ปลูกง่าย อายุเก็บเกี่ยวสั้นเพียง เก้าสิบห้า วัน ต้านทานโรคใบไหม้และปัญหาเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ข้าวสุก นุ่มเหนียว มีกลิ่นหอมอร่อย
ว้าว อ้าว แล้วอย่างนี้เราจะหาเมล็ดพันธุ์ได้จากที่ไหนอ่ะ
สนใจเมล็ดพันธุ์ข้าวกขอสี่สิบสาม ติดต่อได้ที่กรมการข้าว
คุณผู้ชมคะเกิดเป็นคนไทยนี่โชคดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกทุกภาคของประเทศไทยเรามีผลไม้อร่อยๆค่ะวันนี้น้องอิงกี้คนสวยของเรานะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมชิมช็อปอัตลักษณ์ของผลไม้ไทยและแน่นอนวันนี้ส่งไปที่จังหวัดตราดเลยทุเรียนอร่อยๆกำลังออกตามน้องอิงกี้ไปเลยค่ะ
จังหวัดตราดแหล่งหาดสวยน้ำใสที่ใครๆก็ตกหลุมรักเช่นเดียวกันกับทุเรียนหมอนทองเขาบรรทัดที่ไม่ว่ามากี่ครั้งก็พลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ ก่อนที่จะไปกินทุเรียนขอพามารู้จักกับจังหวัดตราดก่อนนะคะตราดเป็นจังหวัดชายฝั่งทะเลของทางภาคตะวันออกของไทยมีเนื้อที่ประมาณ สองพันแปดร้อยสิบเก้า ตารางกิโลเมตรแหล่งปลูกทุเรียนที่จังหวัดตราดจะปลูกมากในอำเภอเมืองตราดอำเภอเขาสมิงอำเภอบ่อไร่อำเภอแหลมงอกและอำเภอคลองใหญ่ที่โอบล้อมไปด้วยชายทะเลและเทือกเขาบรรทัดค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณวินัยขยันยิ่งหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อยากทราบความเป็นมาของทุเรียนหมอนทองเขาบรรทัดหน่อยค่ะ
ครับ นะครับก่อนอื่นต้องทราบนะครับว่าเขาบรรทัดเนี่ยเป็นเทือกเขาที่กั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา
ค่ะ
นะครับทิศตะวันออกจะเป็นเทือกเขาบรรทัดทิศตะวันตกจะเป็นทะเลอ่าวไทยนะครับซึ่งอยู่ขนาดระหว่างของสวนทุเรียนทำให้ทุเรียนหมอนทองเขาบรรทัดเนี่ย
ค่ะ
จะออกดอกก่อนที่อื่นจังหวัดอื่นนะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ก่อนแล้วโดยเฉพาะเฉพาะสภาพดินเป็นดินค่อนข้างเป็นทรายนะครับทุเรียนจะมีรสชาติที่ดีนะครับก็คือจะมีความ
ค่ะ
หวานมัน
หวานมัน
นะครับ กลิ่นหอมเนื้อจะแห้งเนื้อแห้งจะเหตุเพราะว่า ในช่วงเก็บเกี่ยวนั้นตั้งแต่เดือนมีนาคมเนี่ยปริมาณฝนยังน้อย
ค่ะ อืม
นะครับถ้าปริมาณฝนที่เยอะขึ้นมากขึ้นเนี่ย น้ำในเนื้อของทุเรียนก็จะมากทำให้รสชาติเนี่ย
จืดลงใช่ไหมคะอาอย่างนี้นี่เอง
ลดต่ำใช่ครับ
แล้วเอ่อมีการจด จี ไอ ด้วยไหมคะ
เอ่อ จี ไอ นะครับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเนี่ยก็ร่วมกับทางทางพื้นที่ทั้งสามอำเภอเนี่ยก็ได้ยื่นขอไปที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ
ค่ะ
แต่อยู่ระหว่างการพิจารณาของกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ทางเกษตรจังหวัดเนี่ยมีการส่งเสริมเกษตรกรยังไงบ้างคะในเรื่องของการรักษาอัตลักษณ์ของทุเรียนหมอนทองเขาบรรทัดหรือว่ามีการส่งเสริมในเรื่องของการขายการตลาดหรือว่าการส่งออก
อืม โอเคนะครับในการส่งเสริมเกษตรกรเนี่ยเราที่ตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่นะเราก็ตั้งเป็นแปลงใหญ่กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ทุเรียนนะครับคือแปลงใหญ่ก็หมายความว่าเกษตรกรหลายๆรายมารวมกัน
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านการผลิตเรื่องการเรื่องเทคโนโลยีรวมถึงการจำหน่ายในการหาเครือข่าย
ถ้าใครมาที่ตราดแล้วไม่ได้ชิมทุเรียนหมอนทองเขาบรรทัดเนี่ยถือว่าเหมือนยังมาไม่ถึงเพราะว่าทุเรียนเนี่ยมีรสชาติหอมหวานมัน
หวานใช่เนื้อแห้ง
นะคะรสชาติเป็นเอกลักษณ์มากๆแล้วที่สำคัญคือเนื้อแห้งเพราะว่าเก็บเกี่ยวได้ก่อน
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่
ก่อนฤดูฝนนั่นเอง
ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณพี่วินัยมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
ทุเรียนหมอนทองเป็นพันธุ์ที่เกษตรกรนำมาปลูกมากที่สุดในจังหวัดตราด ทั้งอำเภอเมือง อำเภอบ่อไร่ และอำเภอคลองใหญ่ มีพื้นที่ปลูกมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไร่มานานกว่า สี่สิบ ปี เพราะว่าทุเรียนหมอนทองเนี่ยมีราคาที่สูง น้ำหนักดี และด้วยจังหวัดตราดมีพื้นที่ติดทะเลและภูเขา ทำให้มีไอทะเลและแร่ธาตุจากแนวภูเขาบรรทัด ภูเขาที่มีความอุดมสมบูรณ์ ผสมผสานกับอากาศร้อนชื้นและฝนที่ตกสม่ำเสมอรวมไปถึงสภาพแวดล้อมปลอดจากสารพิษ เพราะไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่นั่นเองค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณคมคริสกล่อมสังหรือว่าพี่สุประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดสวัสดีค่ะพี่สุ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยพอมาถึงที่เนี่ยต้องบอกว่าลักษณะแปลงไม่เหมือนกับสวนทุเรียนที่เคยเจอมาเลยอันนี้เรียกว่าการปลูกแบบไหนเหรอคะ
เขาเรียกว่าการปลูกแบบ ยกโคกฮะ
ยกโคก
ครับเพื่อให้มีการระบายน้ำดีนะเพราะทุเรียนไม่ชอบแฉะนะครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้กี่ไร่ล่ะคะ
ทั้งหมดแปลงนี้ก็สามสิบไร่ครับผมแต่พื้นที่ปลูกจริงร้อยกว่าไร่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะร้อยกว่าไร่เนี่ยให้ผลผลิตเยอะแค่ไหนคะ
ครับผม ก็อยู่ที่ร้อยแปดสิบตันไม่ถึงสองร้อย
ร้อยแปดสิบตันนะคะมีเคล็ดลับอะไรไหมคะในการปลูกการดูแล
ปีหกสาม คือผมจะใช้แคลเซียมเดียวในช่วงขยายผลเป็นหลักครับก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยทุเรียนเขาจะ
ค่ะ
เนื้อเขาจะดีมากมีความละเอียดดินก็เป็นปัจจัยหลักเลยครับเพราะดินนี่ต้อง
ค่ะ
pH ก็ต้องเป็นกลางฮะ
ค่ะ
เหมาะสม
เห็นว่าทางเกษตรจังหวัดได้เข้ามาช่วยดูแลด้วย ได้ดูแลด้านไหนบ้างคะ
ไม่ว่าจะเป็นการ ดูแลพืช หรือว่าใช้นวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีเพื่อประสิทธิภาพของเกษตรกรนะครับ
ค่ะ วันนี้ได้ความรู้มากเลยค่ะ ขอบคุณพี่สุมากนะคะ
ทุเรียนหมอนทองเขาบรรทัดจังหวัดตราด มีลักษณะผลที่ยาว หนามไม่ใหญ่และถี่ น้ำหนักจะอยู่ที่ สองถึงหก กิโลกรัม ร่องพูชัดเจน เนื้อทุเรียนจะหนา สีเหลืองอ่อน เนื้อแห้ง เมล็ดลีบ รสชาติออกหวานมัน ถ้าผลสุกจะมีกลิ่นหอมมากๆค่ะ
ผลผลิตที่นี่นะคะจะออกตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงมิถุนายนค่ะ ถ้าใครที่อยากกินทุเรียนที่มีเนื้อแห้ง หอมหวานมันอร่อยมีคุณภาพนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดผลไม้อัตลักษณ์ไทยจากจังหวัดตราดค่ะ ทุเรียนหมอนทองเขาบรรทัด
สำหรับใครที่เป็นแฟนทุเรียนอดใจอีกนิดเดียวค่ะ อีกไม่นานเกินรอผลผลิตจะมีให้เราได้ชมชิมช็อปกันแบบจุใจแน่ๆนะคะ ส่วนในช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมอยู่ พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ